สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากกันค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่หลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด ของฤดูกาลลิเวอร์พูลจ่าฝูงออกเยือนฟูแล่มนะคะ แข่งขันกันที่สนามคราเวนคอตเทจเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนที่ผ่านมาค่ะ นัดนี้เนี่ยอาร์เนอร์เปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะคะโคดี้กัปโปลงมาแทนลุยส์ดีอาร์ส ขณะที่เคอร์ติสโจนส์ยังได้รับความไว้วางใจให้สตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวา ส่วนผู้เล่นตัวหลักก็พร้อมลงสนามแล้วค่ะ ทั้งโดมินิกโซบอสไลและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดยมีเดียโกโชตาเป็นกองหน้าตัวเป้า ผลการแข่งขันปรากฏว่าลิเวอร์พูลแพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม ซึ่งหงส์แดงเนี่ยออกสตาร์ทเกมได้ยอดเยี่ยมนะคะ ขึ้นนำไปก่อนจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ตั้งแต่นาทีที่ สิบสี่ แต่หลังจากนั้นก็โดนฟูแล่มยิงคืน สาม ลูกรวด แม้ว่าลุยส์ดีอาร์สจะช่วยยิงตีตื้นขึ้นมาอีกลูกในครึ่งหลัง แต่ก็ไล่ไม่ทันค่ะ จบเกมหงส์แดงพ่ายไป สอง ประตูต่อ สาม แต่ก็ยังนำเป็นจ่าฝูง ทิ้งห่างอาร์เซนอลอยู่ สิบเอ็ด แต้ม ในขณะที่เหลือเกมการแข่งขัน เจ็ด นัดสุดท้าย หลังจากความพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้หงส์แดงหยุดสถิติค่ะ ไม่แพ้ทีมใด ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยนะคะ หลังเกมการแข่งขันอาร์เนอร์กล่าวว่ามันเป็นช่วงเวลา สิบสี่ นาทีที่ยากลำบาก หลังเสีย สาม ประตู นอกเหนือจากคุณภาพและการจบสกอร์ของคู่แข่งแล้ว สาเหตุหลักก็มาจากความผิดพลาดของทีมตัวเอง โดยปกติแล้วเราไม่ได้ก่อความผิดพลาดมากมายแบบนี้ที่เกิดขึ้น สาม ครั้งในเกมเดียว ส่วนฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังทำได้ดีขึ้นมาก แต่มันก็ยากที่จะเอาชนะได้กับการแข่งขันระดับนี้ หากเสียถึง สาม ประตูในครึ่งแรก โชคไม่ดีที่เราไม่มีเวลามากพอที่จะยิงประตูที่ สาม หลายทีมเจอปัญหาในการแข่งขันกับฟูแล่ม เรามีโอกาสแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่มีเวลามากพอ โดยเกมการแข่งขันนัดต่อไปของหงส์แดงเป็นนัดที่ สามสิบสอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะคะ ลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายนนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลล่าสุดเนี่ยสะดุดแพ้ฟูแล่มไปแล้วค่ะ ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่สองในลีกซีซั่นนี้ ทำให้ยังคงมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลอยู่ สิบเอ็ด แต้มเท่าเดิมนะคะ และต้องลุ้นแชมป์กันต่อ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อาร์เนอร์ก็เตรียมจัดขุมกำลังพร้อมบู๊แล้วค่ะ เพราะว่าต้องการ สาม แต้มให้ได้ทุกนัดนะคะ ในส่วนของผู้เล่นที่บาดเจ็บของลิเวอร์พูลสองราย ได้แก่โจโกเมส และทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็จะพลาดลงสนามในเกมนัดนี้ โดยคาดว่าจะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิซงเบเกอร์ กองหลังประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิลฟานไดค์ แอนดรูว์โรเบอร์สัน กลางรับจะใช้งานไรอันกราเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ด้านแนวรุกคาดว่าจะใช้งานโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไล โคดี้กักโป และเดียโก้โชตาเป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมา สี่ และเสมอกัน หนึ่ง ครั้งค่ะ จากนั้นไปดูกันที่อาร์เนอร์กุนซือลิเวอร์พูลไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ของไมเคิลโอเว่นนะคะ ที่มองว่าหงส์แดงฤดูกาลนี้ไม่สวยหรู แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ก็ตาม อาร์เนอร์ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกของเขา ได้ออกมาปกป้องทีมหลังจากที่ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าของสโมสร แสดงความเห็นว่าฤดูกาลนี้อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลที่น่าจดจำของลิเวอร์พูลค่ะ เนื่องจากทีมนั้นพลาดหวังจากสองรายการสำคัญในช่วงเวลาสั้นๆ ทั้งการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็การแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศของคาราบาวคัพนะคะ โดยโอเว่นได้ให้สัมภาษณ์เมื่อกลางสัปดาห์ว่า แม้การได้แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ จะเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจ แต่ก็อดรู้สึกเสียดายไม่ได้ เพราะตอนต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลมีโอกาสลุ้นแชมป์มากกว่าหนึ่งรายการ อย่างไรก็ตามเฟอร์จิลฟานไดค์ก็ตอบโต้ทันควันเลยล่ะค่ะว่าสิ่งที่โอเว่นพูดเหมือนเป็นการลดค่าความสำเร็จ พร้อมย้ำว่าสำหรับเขาฤดูกาลนี้ยังถือว่ายอดเยี่ยม อาร์เนอร์เองก็มีมุมมองในทิศทางเดียวกันกับเฟอร์จิลฟานไดค์นะคะ โดยกล่าวว่าไมเคิลเคยเล่นให้ลิเวอร์พูล เขาน่าจะรู้ดีว่าในช่วง สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา สโมสรเพิ่งจะได้แชมป์ลีกเพียงครั้งเดียว นั่นก็น่าจะเป็นคำตอบอยู่แล้ว สำหรับตนแล้วการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เขายังกล่าวเสริมถึงความยากของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลปัจจุบันว่า ทุกวันนี้ลีกแข็งแรงขึ้นมาก หลายคนคิดว่าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ง่าย เพราะฟอร์มของแมนซิตี้และอาร์เซนอลตกลงไป แต่ว่าแม้แต่เป๊ปเองก็ยังเคยบอกว่าจะไม่มีทีมไหนทำได้แบบทีมของเขาอีกที่เคยเก็บเกิน หนึ่งร้อย แต้มและคว้าแชมป์ สี่ สมัยติดต่อกัน ตอนนี้ทุกทีมมีนักเตะฝีเท้าดีสามารถเล่นให้ทีมระดับท็อปได้ ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล หรือเชลซี แม้แต่นักเตะจากทีมลุ้นหนีตกชั้นก็มีศักยภาพมากขึ้น การที่บางทีมเก็บแต้มได้น้อย ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาแย่ แต่เพราะลีกแข็งแกร่งขึ้นมาก ซึ่งเมื่อมองในมุมนี้ก็ยิ่งทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้น่าชื่นชมมากขึ้นไปอีก ด้านแกรี่เนวิลนักวิเคราะห์จาก Sky Sports เนี่ยออกมายกย่องการทำงานของอาร์เนอร์แล้วค่ะ ที่สามารถพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าไปทุกทีนะคะ เนวิลเผยว่าเขารู้สึกทึ่งกับผลงานของลิเวอร์พูลในเวลานี้ แม้ทีมจะพลาดท่าพ่ายในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพแล้วก็ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่เมื่อมองภาพรวมแล้ว นี่คือฤดูกาลที่น่าประทับใจอย่างมาก การเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเป็นบุคคลที่มีทั้งบุคลิกภาพโดดเด่น เป็นที่รักของแฟนบอลและมีเสน่ห์เฉพาะตัว ถือเป็นงานที่ยากอย่างยิ่งสำหรับอาร์เนอร์ หลายคนคาดว่าผลงานของทีมน่าจะ drop ลงหลังจากที่เขามารับงานต่อ เพราะว่านักเตะอาจจะไม่สามารถตอบสนองได้ในระดับเดียวกันกับยุคของคล็อป แต่อย่างไรก็ตาม อาร์เนอร์สามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของเขา แล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับตัวเขาเอง และทีมงานที่เลือกแต่งตั้งเขา รวมทั้งนักเตะทุกคนที่เล่นกันอย่างมืออาชีพ จนทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ ไปต่อกันที่แอนดรูว์โรเบอร์สันแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลเนี่ยออกมาเปิดเผยถึงสภาพจิตใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ โรเบอร์สันกล่าวว่าเทรนต์ได้รับบาดเจ็บเขารู้สึกกังวลกับการได้รับบาดเจ็บมาก และนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาสนใจ ทุกคนรับรู้ถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเทรนต์แต่สำหรับเพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องการให้เขากลับมาฟิตสมบูรณ์และมีสุขภาพดีอีกครั้ง มีการคาดเดากันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทีม แต่สำหรับเพื่อนร่วมทีมทุกคนแล้ว แค่ต้องการแบ็คขวาคนสำคัญของเรากลับมาอีกครั้ง และเทรนต์ก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับทีมในตอนนี้ ตอนนี้เราเหลือเกมการแข่งขันอีกไม่กี่นัด ทุกครั้งที่ทีมเก็บสามแต้มได้ มันก็ทำให้เราขยับเข้าไปใกล้กับจุดที่เราต้องการมากขึ้น แต่ต้องมองไปทีละเกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น ต้องมีสมาธิ เราคือนักเตะ เรามีงานที่ต้องทำ พยายามต่อไป และชนะเกมต่อไปเพื่อเราผ่านเส้นชัยไปให้ได้ หากถึงเวลานั้นจริงๆ เราจะสนุกกับมันอย่างแน่นอน ไปดูกันที่บริษัทเทเลคอมผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ของฮังการี จัดเซอร์ไพรส์สุดแหวกแนวให้กับโดมินิกโซบอสไลกองกลางทีมลิเวอร์พูลเนื่องในวัน April Fool's Day โซบอสไลซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเทเลคอมมานานกว่า หนึ่ง ปีก็ถูกเชิญมาร่วมอีเวนท์ที่ทางบริษัทอ้างว่าเป็นงานเล็กๆ เพื่อฉลองความร่วมมือในโอกาสพิเศษ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยกลับเป็นแผนการอำสุดแนบเนียนเลยนะคะ เมื่อโซบอสไลเดินทางมาถึงงานด้วยความยินดี ทีมงานก็ได้เปิดเผยของขวัญพิเศษ นั่นก็คือรูปปั้นของเขาเองที่ทำจากวัสดุแปลกตา ตัวรูปปั้นเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องติดอยู่ทั่วร่าง ส่วนศีรษะก็ทำทรงผมไม่เหมือนกับที่เจ้าตัวไว้ในปัจจุบันค่ะ สีหน้าของโซบอสไลในตอนนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจนะคะ โดยหนึ่งในทีมงานพยายามอธิบายว่านี่ไม่ใช่แค่รูปปั้นธรรมดา แต่เป็นงานศิลปะที่สื่อสารถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อและความเป็นผู้นำที่ทำให้ชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งสอดคล้องกับบทบาทของโซบอสไลในฐานะกัปตันทีมชาติฮังการี แม้จะไม่ประทับใจแต่ว่าโซบอสไลก็ยอมยืนถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อถูกขอให้จูบรูปปั้น เจ้าตัวก็ปฏิเสธทันทีนะคะ ทำให้ทีมงานต้องพาเขาไปพูดคุยเป็นการส่วนตัว ในห้องที่เตรียมไว้ยังมีเสื้อยืดและแก้วสกรีนภาพรูปปั้นดังกล่าววางรออยู่นะคะ ซึ่งทีมงานบอกว่าจะนำไปใช้โปรโมตต่อด้วย หัวหน้าทีมที่วางแผนแกล้งครั้งนี้ถึงกับชื่นชมโซบอสไลเลยล่ะค่ะ ว่ามีความเป็นมืออาชีพ เพราะว่าแม้ว่าจะไม่พอใจก็ยังควบคุมอารมณ์ได้ดี ท้ายที่สุดแล้ว ทีมงานเฉลยว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงการแกล้งรับวัน April Fool's Day และเมื่อโซบอสไลรู้ความจริง เจ้าตัวถึงกับหัวเราะออกมาอย่างโล่งใจเลยล่ะค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลที่นำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว และร่วมพูดจาภาษาหงส์แดงกับประเด็นที่แม้ว่าจะพลาดนะคะ แต่ว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยสามารถติดตามได้ใน Sportbar News Live วันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ